เวทนี ทวีรัตน์ อภิวัฒน์ กิติกร มาครับ ณฤนาถ นิชา
มาค่ะ
รัชภูมิ ธีรพัฒน์ สุพิสรา
มาค่ะ
ปณิตา
มาค่ะ
สรัญยู ขุดเขาและสูญเขา การขุดเขาคืออะไร เลือดไหลไม่ ว่าเกิดอันตรายได้ ถ้าเกิดแบบนั้นแล้วก็ต้องมีวิธีการแก้ไขเช่นแล้วแต่ด้าม ตัวนี้ก็สามารถขุดสามารถตักได้นะครับมีทั้งหัวแบบนี้และหัวตัน หัวตัน มีไว้เพื่ออะไร มันจะใช้งานได้นานนะครับซึ่งจะมีทั้งสองแบบ ไม่ต้องมีครีมก็ได้ถ้าเกิดว่าเขาวัวไม่ยาวมากนะลูก ก็ถือว่าขุดอยู่ฟาร์มบรามันมาหลายร้อยตัวแล้วนะครับออกหากินได้แล้วนะครับ แต่ ไม่แนะนำให้นะเออไม่แนะนำให้ให้หากันเองนะครับ ตัวเล็ก ใช้เท่าไหร่นะ ศูนย์จุดสอง ไม่เกิน ครับตัวใหญ่ตัวสีแดง ศูนย์จุดสี่ ไม่เกิน ทีนี้ ศูนย์จุดสี่ นะครับไม่เกิน ศูนย์จุดห้า ต้องใช้เซริงขนาดเล็กนะลูกเพราะว่าฉีดเข้าเส้นเลือดดำนะครับไม่ได้ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ สัญญา ลดปวดลดไข้นะครับใช้บิวทาซิล ในการฉีดใช้ยาเอนเซด
เพจสิ่งสูงๆคือลิเวอร์พูลนี่ไหม โอ้ยเนาะ
แม่แต่ผู้ภาค
โอ้ น้ำเชื่อน้ำเชื่อกลุ่มเนี่ยครับพี่น้อง <laughs> โอ้แต่แม่เพิ่นบ่ดีปานใดครับ จะเร็วแนะนำเบื้องต้นหน่อยนะครับผมเข้าไปดูได้นะครับว่าการวางยาทำไงบ้างลูก อ่า
จับถึงทั้งคนทั้งนี้ปล่อยให้อาจารย์
จะเร็ววัวตัวนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับโดยประมาณ
ประมาณหกสิบ
เจ็ดสิบหกหกเจ็ดสิบโลนะครับผม แล้วก็ใช้ยาเท่าไหร่ครับ ปริมาตรเท่าไหร่ลูก
ศูนย์จุดสอง
อ่า ศูนย์จุดสอง นะครับผมฉีดเข้าที่ไหนครับลูก
เส้นเลือดดำครับ
เส้นเลือดดำตรงไหนครับ ไปหูเนาะ ค่อนข้างจะปานีตหน่อยนึงนะครับลูกถ้าฉีดเข้าเส้นเลือดเนาะ มันเป็นยาที่ อ่าใช้ในปริมาณที่จำกัดนะครับให้เบื้องต้นนี้แหละครับพี่น้องครับ ครับตอนนี้กำลังว่างยา
เอาไปปั้มเอาไปมัดตาแล้ว
เฮ้
Marker ลงนะครับในจุดแรกนะครับ ก่อนที่จะนำร่องนะครับ การจะขุดสวยไม่สวยต้อง marker และนำร่องให้สวยก่อนนะครับ ในลูกนาบลงก่อนนะครับ ครั้งแรกนาบลง กี่เขา อาจารย์บอกว่าการขุดเขานะครับ แตกต่างกับการสูญเขาคือขุดต้องขุดถึงไหนนะลูกกะโหลกนะครับ
ครับตอนนี้กำลังสูนเขาอยู่นะครับ ผมใส่เหล็กจี้นะครับเหล็กจี้เผาไฟ
ให้ไอ้เขากำกับให้ เอาใครจะถากลูกใครจะถาก
แบบบ้านๆเลยนะครับ ผมบ่มีจี้ไฟฟ้านะครับ
ใครจะขุด ไปลูกไป
เป็นเป็นเหล็กจี้เลยครับ ครับ ใส่ถ่านดังเอาเลย
ดีเชียร์แน่
อันนี้สามารถที่จะใส่ได้ทุกพื้นที่ครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพากระแสไฟฟ้านะครับ จารีสวัสดีคร
คัรับ
บ
สวัสดีครับ บ่าวเกษตรครับ
ครับ เย็นบ่ายๆวันศุกร์เนาะเด็กๆก็ยังไม่กลับอยู่วันศุกร์
ยังครับ
ครับ วันนี้อาจารย์ริวพาลูกๆทำอะไรครับที่ฟาร์มครับ
ครับวันนี้นะครับจะเป็นแลบนะครับของโรคและการสุขาภิบาลสัตว์ การขุดเขาและการสูญเขาโคครับผม การสูญเขาโคนะครับ และการขุดเขามีวัตถุประสงค์คือทำลายเซลล์เขานะครับ ไม่ให้เกิดอันตรายในฝูง ปกติถ้าวัวมีเขาอาจเกิดอันตรายในฝูงได้ชนกัน หรือว่าชนเจ้าของนะครับ แต่ว่าทีนี้เราขุดเขาสูญเขาเพื่อทำลายเซลล์เขาออก หนึ่งคือปลอดภัยนะครับ ทั้งผู้เลี้ยง และตัววัวในฝูงเอง สองวัวจะได้ดู สดใหม่นะครับ หรือว่าดูอ่อนเยาว์เสมอนะครับ แม้ว่าจะอายุเยอะไป สิบ ปี ยี่สิบ ปี ถ้าไม่มีเขาเหมือนวัวไม่แก่ครับผม
ครับวันนี้ก็เห็นเป็นผู้ช่วยอาจารย์เนาะมีสองท่านอาจารย์ริวครับคือ
ก็จะเป็นพี่ปอยนะครับธีรพงศ์อรภาพนะครับ แล้วก็มีนักศึกษาปริญญาโทนะครับ พี่โนนะครับไพลนานะครับ จากสปปลาวครับ มาช่วยอาจารย์ ซึ่งน้องเขาเรียนไปแล้วนะครับ มีความชำนาญเลยอยากเป็นฝึกครูผู้ช่วยนะครับ วันนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์จากน้องนะครับ ที่เป็นมืออาชีพ มานำเสนอนะครับ แล้วก็มาสอนรุ่นน้องต่อไปครับ
ครับอาจารย์ริวขอบคุณมากครับวันนี้ครับผมครับครับผม
ครับ
นี่ครับผมนี่คือบรรยากาศการเรียนการสอนที่ สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์คณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์แค่บางส่วนนะครับ ในเรื่องของการจัดการทางด้านปศุสัตว์เนาะอันนี้ก็บรรยากาศผมก็ให้ดูคร่าวๆกันแล้วกันครับ ถ้าเป็นยุคก่อนก็จะสามารถถ่ายทำให้เห็นได้ชัดเจนนะฮะแต่ในปัจจุบันนี้ครับ YouTube ก็มี กระบวนการในการคัดกรองค่อนข้างเยอะเนาะในเรื่องของ Animal Welfare ต่างๆนะครับ ถ้าใครอยากจะ มาเห็นหรือมาสัมผัสหรือว่าส่งลูกส่งหลานมาเรียนก็ เห็นของจริงนะฮะที่นี่ครับ ทำจริงปฏิบัติจริงนะครับเป็นนักปฏิบัตินะที่สัตวศาสตร์ม.กาฬสินธุ์ครับผม
เขาอ้อมแกนเขาเพื่อให้มันหลุดออกอีกในหนึ่งเดือนข้างหน้า หัวล้วนเหมือนเดิม
ไปเข็มสองมันนี่
เข็มสองฉีดยังไง
อย่าฉีดที่เดิมนะลูกนะห่างกันนะลูกนะห่างกันประมาณคืบก็ได้
ฉีดอีกบ่ ฉีดฉีดสเปรย์นี่กัน
ไม่ต้องไม่ต้องครับครั้งเดียวฉีดไปแล้ว มันไม่ทำแล้วแล้ววัวมันนิ่งแล้ว